โดนต่างมาโดนตัวอืมโอ้โหดูเราปีนตามดิเอ้ยเป็นไรฉีกโอ้โหไม่น่าแบบไม่น่าติดเล่นเลยโอเคแต่เรา ตามไหวมากมานี่โอ้โหอย่างมันๆอ่ะเอ้าวันนั้นฝืนปั่น ปั่นไปต่อเอาแต่คือเจ็บอยู่แล้วก็ไม่ได้ช่วยเลยป่ะพี่ว่าจริงๆห้องข้างนี้ห้องข้างนี้ มาหาเพื่อน ผมต้องไปเอา buff ก่อนอะขอ buff ก่อนได้ปะเนี่ย buff ก่อนสักจึงนึงเรียบร้อยสิบห้าวิอะเราจะกระทืบไม้เร็วโคตร มานี่ <laughs> จะฉีกไปได้แล้วแต่เอคือติด ปอกกำบังอยู่ไง
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ สองพัน บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับท่องไว้นะครับ คิดถึงหูฟังคิดถึง w e l l y s i t e ดอท คอม นะครับ จุ๊บจุ๊บ
โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้เราก็อยู่กับแม่สาวโดน The Skull Merchant กันอีกแล้วที่ในตอนนี้ก็เป็นตัวมะเร็งในเรื่องของการคุมโซนเป็นอย่างมากเลยแต่เดี๋ยวคิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะโดนปรับสมดุลให้คุมโซนยากขึ้นแล้วอะแต่คลิปนี้เราไม่ได้จะมาคุมโซนอะไรเลยนะเราจะเล่นเซตไล่มันๆโดยใช้เซตนี้เลยโดยก็จะเป็นเซตที่เราแทบจะถอดสมองเล่นเลยก็ว่าได้อะโดยอันแรกก็จะเป็น add-on ม่วงการอ่านภูมิประเทศที่ถ้าเกิดเราเข้ามาในการทำงานของโดรนอะเราจะได้ buff ให้วิ่งไวขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้ buff อีกอันนึงก็คือความเร็วในการกระทำเช่นทืบไม้พังเครื่องหรือปีนหน้าต่างไวขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็น add-on ม่วงที่คุณสมบัติหรูหรามาเห่ามากๆเลย แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสุ่มตรวจความเคลื่อนไหว ที่ถ้าเกิดเซอร์เข้ามาในการทำงานของโดรนอ่ะเขาจะถูกทำให้วิ่งช้าลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวิให้เซอร์วิ่งฉีกยากขึ้นประมาณนั้นแล้วก็เซต perk ก็มา combo กับ add-on เลยโดยก็ตามนี่นะฮะโดย perk แรกก็จะเป็นกายภาพเหนือระดับของเวสเกอร์ที่ถ้าเกิดเราปีนหน้าต่างตามเซอร์เราจะปีนตามไวขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือไวมากๆแล้วก็ perk สองจะเป็นฉงน ที่ถ้าเกิดเราปีนหน้าต่างหน้าต่างจะโดนกั้นเวลาสิบหกวิแล้วก็จะบวกความเร็วในการปีนข้ามอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยเอาจริงๆแค่สองอันแรกแล้วก็รวม add-on อีกอ่ะก็คือปีนข้ามไวขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะคือเซอร์แทบจะแบบหนีไม่ได้ประมาณนั้นแล้วก็ perk สามกับสี่จะเป็นเครื่องติด โดยเครื่องติดเนี่ยที่เมื่อมีเครื่องถูกปั่นติดอ่ะเราจะได้ buff ให้การกระทำไวขึ้นเช่นพังไม้พังเครื่องหรือข้ามหน้าต่างหรือจะเป็นหยิบเซอร์ก็จะไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเครื่องที่ติดโดยยิ่งท้ายเกมมาเราจะยิ่งทำทุกอย่างไวขึ้นไปอีกอ่ะแล้วก็สุดท้ายจะเป็นกระทืบไวของ Trapper ที่จะพังไม้ไวขึ้นอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยรวมกัน add-on ก็จะเป็น สามสิบห้า ก็คือไวมากๆโอเคโดยก็จะมีเท่าที่สำหรับเซตที่เราจะเล่นในคลิปนี้ ก็เข้ามาดูในเกมกันดีกว่าเนาะ Let's go to มาว่ะออกด่านกุหลาบที่จืดจางด้วย โอเคถึงแม้ตัวละครนี้อย่างที่บอกไปจะเป็นตัวละครที่คุมโซนโหดมากใน patch นี้นะ patch หน้าโดน nerf ละเรื่องคุมโซนแต่ผมไม่สนนะผมจะมาเล่นเซตแต่ว่าไล่มันๆแต่ที่คือผมหาใครแบบไม่เจอเลย มันอยู่ไหนกันเอ่ยอ่าอยู่นี่อยู่นี่ เอ่อ เอ้ยออกมาข้างหลังนี่ แน่นอนปะ เนี่ยหลังเนี่ยไม่ได้ไปไหนไกลอ้าวไปนู่นแล้วโอ้โห มันๆเลยตอนนี้โอเคผมก็เอาโดรนแบบ คุมเครื่องไปก่อนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ อ่าตอนนี้ก็ซ้อมเล่นก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยว patch หน้ามันจะโดน nerf เรื่องแบบไล่มันๆละ ไอ้เพื่อนไปได้อ่า เข้าโดนไปนี่คือแบบ นายจะทำอะไรช้าหมดนะเรียบร้อยเราพังไว้ไวมากแล้วตอนนี้ เอ้ยโอ้โหเด็ดก็ส่งไปเหมือนกันนะ เฮ้ยวิ่งกลับป่ะน่ะกลับชัวร์อย่างนี้อ่าได้ยินเสียงแบบตีตีดเมื่อกี้ <laughs> เพื่อน นายวิ่งช้ามากใช่ไหมเพื่อนอืมวิ่งช้ามากแต่เราวิ่งไวมากด้วย โอ้โหดูดิปีตากไวมากอะไม่น่าแบบรีบปีนะได้เก็บไว้ก่อน เฮ้ยตีตีดมาแล้วอ่านี่ไงอ๋ออยู่นี่โอเคเดี๋ยวเพิ่งไปอะ ปั่นปะเรือใหญ่ เหมือนจะ อ้าวเหมือนจะเงียบยิบเลยโอ้โหปั่นอยู่โซนนู้นหมดเลยโอเคก็ตามนั้นนะผมมาไล่คนนี้ดีกว่าเอ้า อ๋อบอลไทม์สาม โอ้โหว่าจะนับแบบวิ รอตีอะไรอย่างงี้โดดต่างก่อนเฉยเลย เอ่ออ่าอยู่นี่คนนึงเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยเออจะแฮกเหรอเอ้ยเรียบร้อยแฮกไม่ทันติด ติดปอกกำบังไปก่อน <laughs> โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหพังไม้เร็วมากอะตอนเนี้ยคือตัวละครเนี้ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นสนุกนะมันไม่ได้เก่งโกงมากเหมือนเนอร์ลินไหมแต่มันก็แบบไม่รู้ดิผมว่ามันแบบว่ามันสร้างสรรค์ดีในการไล่คนอะ อ่าที่ปั่นอยู่ สวัสดีเพื่อนเอายังไงดี จะไปใสโอเคทึบเครื่องก่อน คือดีก็แบบไม่ถ่วงเกมเลยอ่าออกมานี่เฉย โอ้โหคนที่มันสายแบบคอมแบบ gaming ป่ะคนนี้เนี่ยวิ่งมาขอบเนี่ย จะไปไหน อ่าเป็นคนเจ็บคนเจ็บเฉย มาสวัสดีเพื่อนตายาบอกเอ้ยติ๊กไฟก่อนด้วย <laughs> เรียบร้อยแขวนคนมาเฮ้ยเครื่องข้างนี่เหรอที่ติดโอ้โหใครบังอาจมาปั่นทิ้งไว้ แล้วใครเมื่อกี้แบบยาวเหยียดชิบหาย มันจะขึ้นมาใหญ่ด้วยนะคนหนึ่งโอเคผมจะเอา อ่ะโดนกลางนี้คุมเครื่องไว้ ยังอยู่ไหม เอาไม่อยู่แล้วไม่อยู่สักคนเลยอืมอ่านี่ไงคนนั้นติดเรียบร้อยแล้วสวัสดีเพื่อน อืมผมก็ขี้ซ้ำเกินพอไหมปะซ้ายขวาเรียบร้อยมาเพื่อนเรากระทืบไม้ไวมากนะ <laughs> ดูดิดูไม้ไวมากอะ น่าจะมันแบบแค่วิดีโอเองอะแต่เขาเดินช้านะ เรียบร้อยติดเอฟเฟกต์โดนเราไง เอ้าแล้วเครื่องนี้ใครใครเป็นคนปั่นเอ่ยอ๋อเป็นคนที่ติดแท็กอยู่ คือถ้าเกิดเอาไอ้นอนสีน้ำตาลนั้นมา คือน่าจะแบบไล่มันก่อนดีอ่านี่ไงเรียบร้อยเอาอยู่ไหนวะเนี่ยเอ่อไม่ได้ขึ้นบนปะ เอ่ออ่าอยู่ข้างนี้ป่ะเนี่ยไม่วิ่งอ้อมเรือไปแล้วโอเคผมก็เอ๊ะเดี๋ยว เดินดักหนาดูก่อนเนี่ย เอ๊ะสวัสดีไหม <laughs> เราอยู่ดิ เอาอะไรอยู่ โอ้โหเราไม่มีไฟไงวิ่งกลับมาหาเราเฉยอย่างปั่นใช่ไหมถ้าเกิดผมแขวนตรงนี้โดนเราจะหายปะน่าจะหายนะเพราะมันใกล้ห้องวีมาก ปิ้งอ่านี่ไงหายจริงด้วย เอ่ออ๋อแล้วคนติดโดนอยู่นู่นอยู่ไกลๆเลยเนี่ยเครื่องตรงเรือเล็กนู่นน่ะ เอาจริงเราไม่ควรควักมือถือออกบ่อยนะเพราะว่าอะไร เพราะมันแบบมันทำให้เราเดินอืดอะเอ่อผมต้องเดินดักทางนี้ เอ้าโอ้โหดักถูกเฉย <laughs> ทำไมตี้แบบดูโลกกันจังเลยโอเคคนนี้ตายแล้วปะ อ่านี่ไงตายแล้วโอ้โหคนแรกแบบตายไวมากอะอ่านี่ไงมันมานั่งปั่นต่อเฉย คนนี้มันสายแบบสายเนียนอะโอเคผมมาไล่ควนตินดีกว่า น่าจะได้ใช้แบบเอ่อเซตไล่มันแล้วตอนนี้ ออกไปใส คือเราพยายามวางโดรนจุดที่เขาจะบนน่ะ คือถ้าเกิดเขาเล่นเป็นนะเขาจะต้องวิ่งฉีกจากจุดนั้นไปเลยอ่ะอ่าบ้านเล็กว่ะหน้าต่างก่อนปะ อืมหน้าต่างก่อน นะถ้าเกิดโดนทำงานนะ ผมจะกลับไปเลยอ่ะ เอ้ยสวัสดีเพื่อนเอาไงดีตอนนี้อ่าบนที่เดิมอย่างนี้ติดปอกกำบังแน่ นายติดปอกกำบังแน่โอเคผมจะยังไม่ตีเขานะต้องบีบเขาก่อนอ่ะพับป้าไม้สวยปอกกำบังหน่อย ตักติดหนึ่งโอ้โหไม่ยอมตีเฉย มาเดี๋ยวผมค่อยไปกลางเพิ่มใหม่อ่ะจะทันไหมเนี่ยตรงนี้ เขาจะวนเรือเล็กปะ เอ่อต้องดักดักก่อนดักก่อนทำไปเนี่ยบนอย่างนี้เรียบร้อยนะปอกกำบังแน่ตุ๊บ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 โอเคจริงกดตีก็จบแล้วแต่ผมอยากเล่นไง โด <laughs> ดหน้าต่างตามวิเดียว เหมือนแบบ เหมือนเมเยอร์เลยอ่ะ <laughs> อย่างมันมาก เรียบร้อยคนนี้เฟสสองคือเครื่องแบบนี้มันค่อนข้างจะกว้างมากโอ้โหแล้วหายเจ็บโคตรไว ฮิวสองเหรอหรือ perk เอ่อช่วยลงมาแล้วหายเจ็บไว เออเห็นคนย่อตรงนี้เห็นหัวแบบตึงๆเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยเมื่อกี้ โอ้โหนี่มันคอเด็ดเทคกว่าคนนี้คือผมแทบไม่เห็นจริงๆอ่ะ คือถ้าเกิดผมไม่เดินมาชนเขานี่ไม่เห็นจริงๆนะ เอาว่ะเอาเข้าไปเลยใครก็วนกัน เอ่อวนต่อไหม ผมต้องรอโดนแบบอ่าทำงานเต็มที่ก่อนเขาไม่น่าไปไหนหรอกใช่ปะเนี่ยอยู่นี่เลยมาเพื่อนเราโอ้โหตื้อไม้เร็วมากตอนนี้ เอาเอ๊ะไอ้โดดล่าง มาแล้วไปไหนเพื่อนโอ้โหดูไล่เขาดิไล่แบบอย่างไวๆอ่ะเอ้ยปอกกำบังอ๋อตรงนั้นจะมาปลดนั้นเฉย อืมถ้าเกิดผมไล่เขาต่อล่ะ ได้ปะ เอ่ออ๋อคนนั้นติดแท็กโอเคช่างมันละกันนะตอนแรกนึกว่าเขาอยู่ในโดนต่อน่ะก็คือไม่รู้หายไปไหนละ แต่เขาติดปล่องกำบังนาทีหนึ่งนะมีโอกาสแบบโถมเถไปก็ มารอลุ้นเล่นกันตอนนี้ อ่ามาช่วยกำลังจะพูดเลยว่า เอ่อเอ้าคนนี้ติดปล่องกำบังนี่ถ้าเกิดผมกลางโดนเขาได้ก่อนอ่าสถานะหมดนะเขาจะติดปล่องกำบังต่อไปเนี่ยกลางเลยเนี่ยตรงนี้เลย หันปะสวัสดีเพื่อนโอ้โหกดตีที่จบละแต่คืออยากเล่นมาแต่คืออยากเล่น หืมช่วยไม้ไปมาก <laughs> เสร็จบ้าบออะไรไม่รู้แต่มันจัด ไปโดนตามมาโดนตามมาโดนตัว อืมโอ้โหดูเราปีนตามดิเอ้าเป็นไรฉีกโอ้โหไม่น่าแบบไม่น่าติดเล่นเลยโอเคแต่เรา ตามไหวมากมานี่โอ้โหอย่างมันๆอ่ะเอ้าวันนั้นฝืนปั่น ปั่นไปต่อเอาแต่คือเจ็บอยู่แล้วก็ไม่ได้ช่วยเลยป่ะพี่ว่าอ่ะคนนี้ตายละ รีบแขวนก่อนดีกว่า อืม อ่าเราไปเจอไลล่าคนนี้ นี่นี่เอ้ยเราเจอคนเด็ดแล้วเราไม่เอาคนนี้นะดีๆคนนี้มันย่อยคอมแบบนี้เราเห็น เราเห็น <laughs> นี่คนนี้ <laughs> โอเคโอเคผมไล่ไลล่าดีกว่า อ่าไลล่าอ้อมมาช่วยเฉยเลยโอเคผมจะไม่สนไลล่าคนนั้นนะเพราะว่าคนที่เป็นแบบ คอเด็ดคอเด็ดเทคคือเขาใส่เนียน นะแล้วก็มาหาไลล่าบนลูปต่อไปตอนนี้อ่าดีดีเห็นอะไรเห็นละ นั่งอยู่ตรงนี่ต้นไม้นี่ ข้างหน้าก็มีจุดผลนะ หวัดดีเพื่อนโอ้โหเนี่ยตรงไหนไม่ทราบ คือแบบเสื้อนายนี่แบบไม่เนียนเท่าคอเด็ดเทคไง <laughs> โอ้โหแล้วเข้าบาเล็กด้วยแล้วคือคอเด็กนั้นตั้งชื่อว่า จี เอ็ม ด้วยนะคือแบบโอ้โหนี่มันเด็กเกียร์ร้านเกมยุคเก้าสิบอยู่หา จี เอ็ม Bank จี เอ็ม ก๊อปอะไรงี้โอ้โหเจอโคตรเยอะ เจ๊ออกไปไหน ดักหนามา ถ้าหลังไม้ไปเนี่ย ไม่น่ามีปะน่าจะพับไปแล้ว เอ่อน่าจะพอมีเวลาได้เล่นอยู่วะหน้าต่างไหมเอาเอาเอาอะไรเนี่ย <laughs> ก็เป็นตาสนุกมากโอ้โหแล้ว quest ผมแค่คนเดียวก็ไม่ผ่านนะ จีผมก็เป็นเซตที่แบบไล่คนแบบอย่างมันมากๆเลย เอา รอบนี้เป็นด่าน อาร์ พี ดี เฉยเลย โอเคคืออย่างน้อยถ้าเกิดเรามาคุมโซนแถวๆเนี้ยเวลาเรากางทีนึงเราคุมได้สองชั้นเลยน่าจะแบบน่าจะกำไรมากๆโอ้โหกางแบบสามสี่นอ อะไรกันวะ เอาเอาเอาคนนี้คุณทำอะไรอยู่ อืมก็ตีส่งเลยละกัน โอเคผมก็โดนกลางไว้ตรงกลางแบบก่อนนะเจอจะได้แบบ มาปัดไปได้แป๊บหนึ่งโอ้โหคนนี้วิ่งฉีกยาวเลยอ่าลอรี่เหมือนกำลังจะไปพยายาม ถอนนั้นนะ อย่างนี้แต่ยากปะดูแหละตีส่งเลย อ่ะเรียบร้อยนี่ไงบอกแล้วเอ่อ ใครนะเชอริวอ่ะพยายามไปไปถอนอยู่โอเคอย่างนี้ก็ตามหาคนนึงแบบง่ายๆเลยเนี่ย เอ๊ะเราจะฝืนจุ่มแบบจุ่มสามเลยไหม นี่ไงคืออยู่กลางแบบแน่ๆอย่างเงี้ยเอาเถอะทำอะไรอยู่มาผมก็ผมก็พุ่งมาเรียบร้อย แต่เองตีแท็กอยู่อ่ะโอเคผมก็กลางโดนไม่ตรงกลางแมปก่อนละกัน เอ่อจะวนอยู่ห้องนี้ไหมหรือว่าฉีกยาวๆ เอ้าว่ะคนนี้มันฉีกยาวๆเลยว่ะคนนี้ มันจะแบบไม่ใช่วนที่เดิมเลยอ่ะข้างหลังนี่ก็มีไม้สวยนะเอ้ยไม่มีไม่มีเฉยมีก็กดตีก่อนละกัน เราจะกลางโดนในจังหวะที่แบบเซอร์มันจะวนนะ แต่ด่านนี้เซอร์มันชอบวิ่งฉีกอ่ะน่าจะขึ้นบนก่อน เรียบร้อยขึ้นบนก่อนตึงๆเลย อ่าออกไปไหนโอเคกำแบบไม่มีใครปั่นนะตอนนี้ไอ้เอาว่ะไม่มีใครยอมแบบ เออพับมุมเข้ามาเอาผมกลางโดนไม่ได้วะเนี่ยใกล้เกินเลยหรือว่าไงโอเคเข้ามาเอาบับโดนก่อนเอ้ยโอ้โหโดนมันหุบก่อนที่ตาย โอ้โหคนนี้วิ่งฉีกแบบยาวๆเลยคนเนี้ย นะไปของกลางเราก่อนแล้วกันเผื่อขึ้นบนนะ ได้แบบเอ่อมีโดนแบบเล่นด้วยฝั่งนั้น เรียบร้อยอย่างนี้ติดนั่นนะโอเคผมเอาบัฟโดนก่อนเรียบร้อยจึงหนึ่ง ก็ยังดีอ่ะ ตั้งแบบตั้งสิบห้าวิคนนี้มันไหลอ่ะโอ้โหคนแรกติดแล้ว คนนี้มันไม่บนไม้นะคือวิ่งฉีกเรื่อยๆอ่ะคือแบบอย่างนานมากอ่ะ เรียบร้อย เป็น buff แบบ buff ชั่วคราวไงเลยแต่คือแบบมันมากโอเคเอา buff ไปก่อนจึงนึงสวยเหมือนเซอร์จะอยู่ตรงนี่ไงเครื่องนี้ โอเคผมก็กางโดนคุมเครื่องก่อนแล้วก็กระทืบเครื่องด้วยฮะ อือหือไวมากอ่ะแต่เอ๋สวัสดีเพื่อนโอ้โหเสียงหัวใจเรามันหายไง สวัสดีเพื่อนเอ้ยใครติดปอกกำบังวะเนี่ย เอ่อตรงกลาง map เฉยโอเคผมเปลี่ยนใจละผมจะไปไล่คนนี้คนนี้เป็นคนที่ใช่เอาออกไปแล้ววะเนี่ยโอ้โหเปียทางไวมาก อ่านี่นี่คนนี้เป็นเดวิดคิงอ่ะอ่าอยู่นี่สวัสดีเพื่อนตัวเขามีเสียงหัวใจไง ก็รอไฟมาก่อนทีนึง ต้องลงไม้นะไม่งั้นไม่งั้นล้มแน่อ่าฉีกไป ไปไหนได้เพื่อน อืมไวมากดีนะแบบ buff เหลือจึงนึง โอเค เรียบร้อยตานี้แบบตรงมาดีมากอะ คือซื้อแบบปั่นไฟไม่ค่อยได้เลยเอาแล้วคนนี้ตกเฟสสองแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย อ่ารัวๆเลยเอ้าวันนั้นก็ติดเหมือนกัน เหมือนเขาจะหานะไม่เจอปะ <laughs> ไอ้เลยนะ หาแบบโดนเจอแล้วอยู่ไหนอะโอเคผมก็กางดูไปก่อนนะจะได้ buff แบบจึงหนึ่งสวยแล้วเมื่อกี้ตุ๊บๆเราอยู่ไหนวะเนี่ยตู้ปะไม่ใช่โอ้โหก็จิตปรุงแต่งไปเรื่อยไง อ่าเรียบร้อยได้สองกระแตกแล้ว น่าจะแบบเอ่อทำอะไรไวขึ้นอ่านี่ไงเห็นรอย น่าจะไปพยายามช่วยแบบเอ่อ เดวิดคิงแหละ เนี่ยแล้วเอาคนติดติดปกกำบังมาช่วยเดวิดคิงเนี่ยนะ เอาจริงดิอ๋อฉีกไปนู่นเอ้ยไม่ได้ฉีกไปไหนอยู่นี่ อยู่ตอนเวลาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเรียบร้อยฉีกไปไหนได้เพื่อน โอ้โหขนาดอุ้มยังไวเอ๊ะมันจะสอกไฟให้ได้ป่ะคนนี้แล้วตัวเองจะตายแล้วน่ะ ถ้าเกิดมาไล่คนนี้ที่เกมการันตีง่ายเลยนะเนี่ย โอเคแต่เราจะปล่อยเขาอะปล่อยให้เขาแบบไปโดนแดนกันก่อนตอนนี้ โดยการแบบอาจจะทืบเครื่องแบบ อืมทืบเครื่องขู่เขาไปก่อนเหมือนคนอยู่ข้างบนนั่นนะ ผมจะไปไล่เขาดีกว่า โอ้โหแต่โดนคือแบบพูดจริงนะกลางทีนี่คือคุ้มมากอะ โอเคผมสั่งโดนให้ทำงานก่อน นี่แล้วก็มาเครื่องนี้เฮ้ยออกแล้วปะ น่าจะออกมาแล้วนี่นี่รอยแบบรอยเด่นชัดมาก มาแล้วเหมือนผมจะยังไม่เคยเจอลีออนนะโอ้โหแล้วคือโดนต่อโคตรสวยอะ คือเราวิ่งออกมาคือแทบไม่มีเสียงหัวใจอะ เรียบร้อยสวัสดีลีออนคุณแคทดี้อืมทำอะไรอยู่ เรามากางอีกโซนหนึ่งดีป่ะเนี่ยเนี่ยโซนแถวโล่งๆเนี่ยถ้าเกิดผมกางให้ได้นะ คือแบบ คือมีที่เล่นแบบทั้ง map อะตอนเนี้ย อ่าปอกกำบังอีกแล้วเชลิวตรงไหนนะไม่เห็น อ่าตรงเครื่องกลาง map โอ้โหคนนั้นมันฝืนเกิน คือมันจะปั่นให้ได้ไงแล้วก็อ่าอ่านี่อันนึง เอ้ยว่ะโอ้โหเราทึบไม้ไว้นะ อืมเรียบร้อย ว่าเขาจะฝืนไปให้ได้ไปเครื่องกันน่ะ โอเคผมไปหาเชลิวดีกว่าป่ะคือแบบหมั่นไส้ไปการส่วนตัวปกติเพื่อนเราปีนไวมาก <laughs> โอเคให้โดนทำงานก่อนอีกอันนึง เดี๋ยว เอ้ย เอ้าแล้วที่ผมเจอใครเนี่ยแล้วเชอริวหายไปไหน เอ่อคนนี้ไม่น่าจะ ไม่น่าจะติดปกกำบังได้ผมจะบล็อกเขาก่อนเอ้ยวิ่งกลับไปโดนนะอ่าไม่รู้ ไม่โดน โอเคแต่เชอริวหายแล้วตอนนี้หายไปแล้วก็ไม่รู้ โอเคผมไล่เมกก็ได้อะได้เหมือนกันอ่าตีตีรัวๆเลยตอนนี้ รอให้ปอกกำบังตอนเจ็บก็คือเพื่ออะไรก่อน โอ้โหดูดิคือเซอร์มันฉีกใช้ไม่ได้อะ เรียบร้อยคนนี้ตายแล้วปะ น่าจะตายแล้วนะคิดว่า โอเคแขวนไปก่อนให้แบบไปตายเป็นคนตอนนี้เอ้ายังยังไม่ตาย โอเคเอา buff ตรงนี้ก่อนเฮ้ยเห็นเราตรงนี้เป็นผู้ใดอ่าบิลีออนโอ้โหลีออนมันมาแบบ อะไรนะ มากางโดนไม่ใช่ดิมาแกะโดนตรงนี้เฉย เดี๋ยวต้องไปอะไรนะ ไปโดนไปที่เดิมอ่ะเอาว่ะโดดกลับว่ะ ก็จะได้ว่ามีโซนแบบ ให้เล่นเพิ่มอีกจึงนึงอ่ะ โอเคผมจะเอาโดนกลางแบบที่เดิมเลยตรงนี้สวย มาเพื่อนไปไหน ชิบไปได้โอ้โหข้างหน้าก็โดนอ่ะไม่ใช่โดนเต็มหมดตอนเนี้ย ไปดิไปไหน ทำเป็นก่อน เอาว่ะคนนี้ เอาว่ะคนนี้ เอ้ยโอ้โหไม่ทันโอเค ไม่เป็นไรอะข้างหน้าก็โดนเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเข้าไปโซนนั้นนี่คือแบบโดนแล้วแน่โอ้โหโอเคเราปีนตามดีกว่าเราจะไม่แบบเดินอ้อมเพราะว่าเพราะเราพุ่งเร็วมากโอ้โหนี่ไงเหลือสองเครื่องแล้วสองเครื่องก็ไม่เป็นไรอะเราจะได้แบบบัฟฟิงไวขึ้นอีกจึงหนึ่ง มา แขวนมาโดนหายไหมอ่าโดนไม่หายด้วยอย่างชอบ โอเคเราจะไปเอาโดนอ่าปั๊บโดนตรงนั้นนะเรียบร้อยเดี๋ยวปั๊บโดนมาแล้วอืมแล้วทุกคนมันจะอยู่เครื่องบนหมดเลยปะเนี่ยเครื่องเนี้ยเครื่องนี้คือเราไม่ได้กางโดนไว้อะเอ้ยนี่เชอริวโอ้โหไม่เอาเชอริวเอาคนที่แบบแบตเตอรี่ยังมีอยู่ดีกว่าดีๆคนนี้คนนี้ มาแต่เอาจริงตอนนี้คือเราประมาทไม่ได้นะเพราะว่าอะไรคือเขาเล่นค่อนข้างแบบปั่นไฟกันโหดมากอะโอเคกางโดนไปก่อนนะ เอ่อเครื่องยิ่งน้อยเรายิ่งเก่งนะเพราะว่าอะไรเราจะคุมโซนได้ง่ายขึ้นแบบมากๆโอเค เรียบร้อยโดนฝั่งนั้นคือทำงานแล้ว อืมเอาแล้วตามไม่ยอมโดดอ้าวเดินติดเดินติดคือเฉย น้องเบาเข้ามาเอาไม่ทันปะโอ้โหไม่ทัน อัตราอยากมา เอ้าไม่มีเหรอ ไม่มีกระจกหลังเลยนะเอ้ยเอาวะมันจะส่องไฟให้ได้วะคนนี้ นี่ก็มาจีส่องไฟอย่างเดียวเลยนาย ถ้าเกิดเหมือนกันโดนอีกอันหนึ่งได้ปะไม่ได้น่าจะแบบติดคนมันฮุกได้อยู่ โอเคไว้แค่รอแป๊บหนึ่งอะเดี๋ยวผมขอเรียกโดนนี่กลับก่อนเพราะว่าอะไรมันถ้าเกิดเรามากลางตรงเนี้ยเราจะคุมได้ประมาณสองเครื่องเลย นี่ตรงนี้ ปะถ้าเครื่องที่ถึงอันนั้นก็ถึงเหมือนกันอ่ะจุ๊ยอ่าถึงเหมือนกัน โอเคอย่างเจ๋วมากอ่านี่ไงเจอลีออนจนได้ น่าจะติดแล้วอ่ะผมว่าเขาไม่น่าจะกล้าปล่อยหรอก คือน่าจะต้องฝืนโดนแบบติดโดนอ่ะแล้วก็ให้ติดปอกของบางไปเลยอย่างเงี้ยประมาณนั้น โอเคเรียบร้อยโดนนะเพื่อน โดนแบบ วิ่งฉีกยากขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปไหนโอ้โหทางมันโคตรเคี้ยวยงงดมากอ่ะ โอ้โหนี่เดียวจะติดปอกกำบังแล้วโอเคผมจะ กางโดนนั้นก่อนถ้าเกิดโดดไปล่ะเอ้ยนี่ไงปากกระบังจะได้ โอเคตรงไหนวะเนี่ยเป็นเดวิดคิงอ่ะ โอเคไปเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่านี่ไงเดวิดคิงอยู่นี่ปิดปอกกระบังพอดีโอเคผมไม่สนแล้วนะผมจะมาไล่คนนี้แหละโอเคผมกางโดนนี่ก่อน โอ้โหถ้าเกิดผมตีเลออนนี่แบบเรียบร้อยแล้วนะเอ้าเอ้าเอ้าโอ้โหฉีกมานี่เฉย อืม โอเคเดวิดคิงมันจะรอส่องไฟอย่างเดียวเลยคนเนี้ย อ่าเรากางโดนกลาง map นี่มาจะฉีกไปได้ถ้าเกิดฉีกไปก็คือจบอะ มาที่เพื่อนวิ่งฉีกยากขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงเลยเพื่อนทันไหมโอ้โหทันอยู่ อ่าผมจะหลอกก่อนหลอกว่าจะพังก่อน อืออันนี้เนี่ยมันจะรอส่องไฟเอาคนนี้ อาจจะเอ๋อาจจะเอ๋เรียบร้อย คนนี้มันโลกไงโดนจนได้ อ่าแล้วก็เอ่ออ่านี่ไงเชอริวเชอริวคือแบบนี่อยู่ใกล้ๆนี่ แล้วคือไอ้นะแถบปากกำบังคือจะหมดแล้ว อ่าเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยไอ้ข้างล่างเหรอโอ้โหข้างล่างเฉย นึกว่าแบบอยู่ด้วยกันนั่นน่ะ แต่เอ๋เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย มันเขาจะอ้อมไปนะอ้อมไปช่วยลีออนปะ โอเคให้โดนทำงานก่อนโอ้โหเอาว่ะอย่างสุดยอดมาก ค่อยๆโดดด้วย มาโอเคผมจะเก็บหมดเลยรู้สึกว่าตานี้มันค่อนข้างจะยืดเยื้อเกินไปละ เอาว่ะโดดเงียบคนนี้ โอ้โหคือเขาพยายามวิ่งเลี่ยงโดนเราตลอดเลยอะ <laughs> อย่างสุดยอดมากอ่าไปละ โอเคให้โดนทำงานไปก่อนเอ้ยโอ้โหนี่อยู่คนนึง คนนี้มันแบบใจรักเพื่อนมากอะ ไปไหนอ้าวต้องอ้อมโดนนะเพื่อนไม่งั้นนายนายเจ็บแน่ ไหนเพื่อนโอเค ผมก็อุ้มเลยแล้วกัน วันนี้คือว่ากันใหม่อะจริงๆไม่จะอุ้มนะจะพังไม้แต่มันดันแบบ ดันพลาดเฉย เอ้าเรียบร้อยปอกกระบังจนได้ อะไรเดี๋ยวจุเราตั้งนานแต่คือปฏิกระบังเอาตอนนี้อ๋อจะฝืนปั่นไปก่อน อย่างเท่ เอ้ยโอ้โหไม่ทันมาพังเลยแล้วกันไม้น่ะ มาไวมาก เอ่อ โอเคเรียบร้อยปอกกระบังใครเนี่ย อ๋อเป็นเดวิดคิงเลยเอ้ยเฟสดัง sorry เอ้าทำไมเดวิดคิงมันชอบเดินติดตรงนี้วะเนี่ย เอ้ยเอาว่ะคนนี้ ไปไหน เอาไปไหน อืมมาเร็วมากอ่าคนนั้น อ๋อจะไปติดเครื่องป่ะข้างนั้นคือน่าจะเก้าเก้าไปแล้ว แม่ก็ปั่นได้เยอะมากโอ้โหพยายามมากอะคนเนี้ยคือพยายามสุดๆอะ เรานับถือใจนายมากเพื่อนโอเคเขาออกมาทางนี้เราก็เดินดักหนามาทางนี้ เอาแต่เอ๋สวัสดีเพื่อนออกไปใส่ดีๆห้องข้างนี้ห้องข้างนี้ มาหาเพื่อน ผมต้องไปเอา buff ก่อนอะขอ buff ก่อนได้ปะเนี่ย buff ก่อนสักจึงนึงเรียบร้อยสิบห้าวิอะเราจะกระทืบไม้เร็วโคตร มานี่ <laughs> จะฉีกไปได้แล้วแต่เอคือติดปอกกำบังอยู่ไงโอเคก็จบสักทีสำหรับตาดีหวังว่าจะสนุกกันนะคือผมมองว่ามันเป็นเซตที่แบบ แทบจะถอดสมองเล่นเลยคือเราแค่การโดนไล่เขาไปเรื่อยอย่างเงี้ยเราก็ได้ buff แบบวิ่งไวแล้ว สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซอร์จะติดดืดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือแบบเราไล่โคตรมันกระทืบไม้ตัวต่างแล้วก็คือไวมากๆอ่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับหูฟังนะครับโลโก้นี้นะครับซื้อได้นะครับเขาจะได้จ้างผมต่อ